เอิน ณภัสวรรณ หย่างไพบูลย์และ ธันย่า ธันยพร พฤกษากร 2 นักยิงปืนไทยลงแข่งประเภทปืนสั้นอัดลมหญิงรอบคัดเลือกในการแข่งขันยิงปืนกีฬาโอลิมปิกเกม โตเกียว 2020 ที่สนามยิงปืนอาซากะชู้ตติ้ง เรนจ์ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมโดยมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน 53 คนโดยจะคัดนักกีฬา 8 คนที่ทำคะแนนดีที่สุดเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศผลการแข่งขันปรากฏว่าธันยพรยิงได้ 570 คะแนนรั้งอันดับ 22 ขณะที่ณภัสวรรณ หย่างไพบูลย์ยิงได้ 560 คะแนนรั้งอันดับ 39 ทำให้ตกรอบแรกไปทั้งคู่อย่างไรก็ตามทั้งสองคนยังเหลือแข่งขันอีกหนึ่งรายการในปืนสั้นสตรี 25 เมตรในวันที่ 29 กรกฎาคมรอบคัดเลือกเวลาไทย 7 นาฬิกาด้าน กัปตัน อิสรานุอุดมภูริหิรัญพัฒน์นักลั่นไกหนุ่มดาวรุ่งมีโปรแกรมแข่งหนึ่งรายการประเภทสั้นยิงเร็วชายวันที่ 1 สิงหาคมรอบคัดเลือกเวลาไทย 6:30 น.ถึง 11:15 น.